โอ้ นี่นี่นี่ เป็นช่อเลย
โอ้
นี่ไง
ดอกนี้แหละ
เออสวยสวยสวย
ดอกนี้แหละชอบ
โอ้ โอ้ย หัวหัก เก็บใส่ โห ดอกนี้บานเลยค่ะทุกคนดู เจอบ่ นี่นี่นี่ออกตรงนี้เลยค่ะทุกคน โอ้โห ไม่มอง ไม่ดูดีๆ ไม่เห็นนะคะ เพราะว่าอยู่ เขาตัดฟืน โอ้โหหลายดอกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวสิ โอ๊ย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะนี่ค่ะ ที่เสากันสั่นของแคทเสีย ออเดอร์มายังไม่ถึงนะคะ วันนี้ก็จะถ่ายแบบนี้ไปก่อน โอ้ย ไม่เก็บก็ออกมาแล้วจำเป็นต้องเก็บนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็มีอีก ใช่ไหมเอ่ย นี่ โอ้โห ถ้าดินแข็งๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เล็กๆกันเนาะ หัวก็จะเริ่มแดงแล้วก็ต้องเก็บ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวก็เป็นหนอนนะคะ อ่ะ ปิดไว้ มาตรงนี้ค่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก มันนูนๆขึ้นมา นี่ นี่เห็นไหมคะ มีอีกเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ Good morning นะคะทุกคนมาแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้แคทก็จะทำคลิปยาวๆ ใส่คลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันก็อาจจะสั่นบ้างนะคะ เพราะว่าแคทก็จะจับกล้องอยู่ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น ไม้กันสั่นของแคทเสียนะคะ ก็คือออเดอร์แล้วแต่มายังไม่ถึง ค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แคทก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแคทนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ยังรอแคท คือแคทก็นานมากแล้วไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันก็ต้องขอโทษเป็นอย่างยิ่งนะคะ ปีที่แล้วแค่ว่า ทำคลิปเยอะให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ ไม่ได้ทำ คือแค่ทำงานเยอะแล้วก็ทำหลายอย่างด้วยก็เลย แบบไม่มีเห็ดด้วยแคทก็เลยไม่ได้ทำคลิปมานะคะ ดูนี่ค่ะ โอ้โห ออกมาข้างบนเลย ปีนี้ทางแคลิฟอร์เนียไม่มีเห็ดมอเรลเยอะนะคะ ไปหาได้แค่พอกิน แคทก็ ช่วงเห็ดมอเรลออกแคทก็ไม่ได้ไปกับพี่ลูก พี่ลูกก็จะไปคนเดียวกับเพื่อนเขา โอ้แน่นมาก ดูนี่ค่ะ นี่เลยจ้ะ ออกตรงนี้เลย โอ้โห นี่ โอ้โห ดูตรงนี้อีก นี่นี่นี่ โอ้โหสวยงาม ใหญ่เลย ไหนมาดูทางนี้สิ นี่ ใช่ปะอุ้ยใช่นะเนี่ย นึกว่าไม่ใช่เห็ด <laughs> ดูดิโอ้ย หักไปนิดนึง ดูตรงนี้สิ นี่ เห็ดเล็กๆนะคะดู โอเคปิดไว้ก่อน นี่นี่นี่ นี่ โอ้ จำเป็นที่ต้องเอาแล้วนะคะเนี่ย ดู เพราะมันออกข้างบนแล้วนะคะถ้าไม่เก็บเดี๋ยวก็ ไม่ดี ดูตรงนี้สิ เจอไหม ลองเดินช้าๆนะคะแถวนี้ นู่นนู่นนู่นโอ้ไม่เห็นเนี่ยเหรอ
โอ้ดูแต่ข้างนั้น
โอ้โหดูนี่ค่ะทุกคน โอ้